สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights สอง กันอีกครั้งครับผม วันนี้ครับผมเนี่ยเข้าไปดู stream ของเพื่อนผมนะเพื่อนรักผมนั่นก็คือฟุกนักลาสนั่นเองนะครับผมเห็นว่าเขาเนี่ยได้ไปท้าผู้หญิงอะแบบว่าเปิดกาชานะครับผมไปท้าผู้หญิงคนคนนั้นนั่นก็คือคุณแป้งสามป่องซานั่นเองคือจริงๆผมก็อยากท้ามากนะแต่ว่าผมก็แบบว่ายังไม่กล้าท้าไงแต่เห็นเพื่อนฟุกเขาไปท้า แล้วเห็นเขาเล่นกันวัดกันที่หนึ่งกาชานะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้ดูของฟุกจนจบนะครับผมไม่รู้ว่ามันชนะหรือว่ามันแพ้หรือว่ามันยังไงมันหลุด rate หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมฟังแค่กฎกติกาปุ๊บผมฟังปั๊บแล้วผมแบบด้วยความที่เราแบบเสนอหน้าไงพอเราเสนอหน้าปุ๊บเราก็แบบอยากเล่นด้วยอ่ะซึ่งเขาดวลกันสองคนคือเขาวัดกันที่ใครเนี่ยจะออกมาไวกว่ากันคือ rate กาชาใครจะออกมาไวกว่ากันนะครับสมมุติว่าตู้หนึ่งเนี่ยมันมีอยู่สิบสี่ครั้งใช่ไหมสิบสี่ roll ในการเปิดใครที่มาก่อนก็ถือว่าแบบชนะไปเลยป่ะเออถ้าเกิดออกตัวที่อยู่ในตู้นะครับอย่างตัวเนี้ยอย่างตอนนี้นะครับมีคริสอยู่นะครับผมก็จะได้แบบสองแต้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดหลุด rate ออกจากตู้นะครับก็จะได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นซึ่งผมคิดว่าความรู้สึกวันเนี้ยผมความรู้สึกมาจริงๆนะผมแบบขนลุกมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยดูตอนนี้ผมยังขนลุกอยู่เลยอะคือผมรู้สึกว่าวันนี้แม่งเป็นวันที่ดีของผมอะและผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับผมที่ผมจะมาแข่งกับพวกเขาสองคนซึ่งผมเนี่ยจะมาเป็นกว้างขวางคอนะครับเขาไม่เล่นกับผมหรอกแต่ผมจะมาเป็นกว้างทุยก้างขวางคอออกเสียงยากเหมือนกันนะเนี่ย
Curious your fate?
นะมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับตรงหน้าเขาเรียกว่าหน้าร้านค้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเป็นธีมวันคริสต์มาสนะครับเห็นไหมจะสังเกตได้ว่ามีประดับดาวมีไฟคริสต์มาสมีต้นคริสต์มาสด้วยแล้ววันนี้ครับ ผม
Curious about your fate?
ผมไม่ทำให้น้องๆผิดหวังแน่นอนผมได้เติมมาแล้วนะฮะผมได้เติมมาประมาณสัก สี่พัน บาทได้นะครับผมแพ็คใหม่ๆเลยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวน้องจะหาว่าผมแบบไม่ได้เติมเองหรือเปล่า เกม add ให้ต้อง
Oh my,
บอกเลยนะครับว่าเกมไม่ได้
looks like you could use some new items.
add ให้นะนี่ครับผมแพ็กเกจกิจกรรมอะน้องๆเห็นครับว่าคริสไหมไม่มีครับเพราะว่าผมซื้อไปหมดแล้ว เนี่ยครับซื้อไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย service holiday อะไรพวกนี้ผมก็จัดไปหมดแล้วนะครับเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดแพ็คที่สามารถจัดได้ผมก็จัดไปหมดแล้วโอเคแต่แพ็ครายวันนี่ยังไม่ได้จัดนะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลาเสีย timing หรือว่าอะไรก็ช่างครับวันนี้ผมจะมาแข่งกับพวกเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้แข่งกับเราไงแต่เรา เสนอหน้าไง
Curious about your fate?
มาผมมาขำๆเราเปิดอุปกรณ์สิบทีไปก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการ reset ดวงทั้งหมดเราอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมาเรา reset ทิ้งไปให้หมดกด skip ไปเลยโอเคมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับผมมันไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วครับผมของแบบเนี้ยผมกด skip ไปอีกทีนึงเห็นไหมแม่งเกลือทีนี้ผมยังมีตั๋วสัตว์เลี้ยงอีกเห็นไหมเนี่ยตั๋วสัตว์เลี้ยงผมเปิดอีกสิบทีขำๆไปคือผมไม่ได้หวังอยู่หรอกว่าแบบสัตว์เลี้ยงแดงมันจะออกหรือเปล่านะครับผม skip ไปเลยครับผมเนี่ยผมกดไปอีกทีนึงเลยเพื่อเป็นการ reset ทุกอย่างกด skip ไปโอเคเฮ้ยแต่มันจะการันตีแล้วนี่หว่าใช่ไหมน้องๆมันจะการันตีแล้วเนี่ยหว่าเนี่ยเห็นมันสามสิบห้าแล้วขำๆไปสักหน่อยนะ ไหนๆก็เอาให้มันการันตีไป เนี่ยกดข้ามไปให้หมดเลย เผื่อโชคดีไงคือไม่ได้อยากได้นะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อยากได้นะแต่เผื่อโชคดีไง <laughs> เผื่อโชคดี skip ไปโอ้ยแปลกๆวันนี้มันแปลกๆนะแต่ว่าผมก็เฉยๆอ่ะผมไม่กลัวอยู่แล้วนะนี่ครับคริสครับผมคือต้องบอกว่าคริสเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆในการลง dungeon นะครับทำทีม พี วี อี พี วี อี คืออะไรคือการแบบว่าลงเนื้อเรื่องตีบอสลงหอคอยลง dungeon ลงนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับคือคริสเป็นตัวที่จำเป็นมากๆเพราะว่า ulti ของมันเนี่ยมันทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับยิ่งเลือดแบบบอสแบบเลือดร้อยล้านเนี่ยลดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือมันลดเยอะมากๆครับทำ damage แบบสูงมากๆถ้าเกิดมีคู่กับตัวโคเซตแดงนะครับนี่ตัวนี้ครับผมคือตัวที่มันใช้ปืนอ่ะยิ่งมีสองตัวนี้ combo กันแบบโอ้โหโคตรเก่งนะฮะคือแบบละลายเลือดบอสแป๊บเดียวคือตายหมด ซึ่งถามว่าผมมีโคเซตแดงหรือยังผมต้องบอกจากใจจริงว่ายังไม่มีนะฮะแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้มากๆครับผมนี่จริงๆผมมีอยู่นะเนี่ยตั๋วอัศวินเนี่ยแล้วก็แต้มไอ้ moonstone อะไรเนี่ยคือมีค่อนข้างเยอะแหละว่าผมลองมาเปิดตู้นี้ก่อนอะผมอยากรู้ว่าดวงผมมันจะดีหรือเปล่าแต่เอาจริงๆนะผมรู้สึกตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยพูดแล้วขนผมก็ลุกผมว่ามานะเอาจริงๆโอเคเราจะเปิดแข่งกันหนึ่งตู้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมมีตั๋วสิบครั้งกี่ใบตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วเรียกสิบครั้งนะครับผมสิบเก้าใบซึ่งผมต้องใช้สิบสี่ใบในการเปิดตู้หนึ่งนะครับเพื่อแข่งกับฟุกกับคุณแป้งสามป่องซาวนะฮะผมเสนอไงเสนอหน้าแข่งคือไม่มีใครเล่นกับผมไงผมเหงาไงมาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ยเดี๋ยวผิดตู้ <laughs> เกือบผิดตู้แล้วไอ้ตู้พิเศษเนี่ยเป็นหมิงนะครับผมเป็นหมิงบวกแดงบวกตู้ธรรมดาไปก่อนไป ทีแรกมาเลยไป ทีแรกมาเลยไปโอ้โหทำมือช้าแบบนี้ไม่ต้องไปรุ่น ไม่ต้องไปรุ่นโอ้โหมาแล้วครับเห็นไหมครับผมผู้ชมครับ <laughs> มีแถบขึ้นมาแล้วสิบมาครับเหลืออีกสิบแปดอันผมต้องเหลือไว้ห้าใบนะครับผมไอตัวเนี่ยผมต้องเหลือไว้ห้าใบนะครับแล้วผมก็ไปต่ออีกครั้ง เฮ้ยจ้ะ มาบอมาบอมาบอโอ้โหมัน มัน โอ้โห โอ้โหไม่มาอีกแล้วครับนี่เราผ่านไปสองแล้วนะครับนี่ผมแบบจดไว้เลยนะนี่ผมจดไว้เลยนะผมผมชูมือไว้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มาสี่ตัวเลยเหรอโอ้ไอเลนเลนมาสี่ตัวเลยเหรออยากมาอยู่กับพี่อะไรขนาดนั้นนะเขาไม่ได้เล่นด้วยกับเราแต่เราก็เสนอหน้าไปเล่นกับเขาถ้าเกิดเราเล่นแล้วแพ้แล้วเนี่ยถามว่ามันอับอายไหมมันอับอายขายขี้หน้าแค่ไหนไม่รู้ ไม่รู้มันจะอับอายแค่ไหนก็ไปอีกสิบทีไป ดึงไวๆฮึบเฮ้ยมาเลยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไวอยู่นะมือไวอยู่นะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมว่ามันดึงไวอยู่นะคุณผู้ชม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม skip ไปเลย โอ้สามแล้วสามสิบแล้วสามสิบแล้วไปต่อครับผม เฮ้ยจ้าคริส ขอละคริสฮึบโอ้โหดูทรง ดูทรงอย่างงี้มันผมว่ามันบอแมนแล้ว ผมว่ามันบอแมนแล้วดิเอาจริงๆมันมันบอแมนแล้วสี่แล้วครับเราจะใช้อีกสิบใบครับผมอย่าแพ้เขานะเราลงแข่งแล้วอะเราลงมาลงแข่งกับเขาแล้วอะถ้าเราแพ้นี่คืออับอายขายขี้หน้านะ ฮึบมาหลุดเลทหน่อยเหอะแบบออกแดงสองตัวได้ไหม เอาจริงนะโอ้โหสีฟ้า สีฟ้าอันบักไง คือผมผมขอพูดตรงๆเลยนะว่าผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมไม่เคยเปิดตู้เดียวแล้วได้แดงสองตัวเลยอะผมเห็นแบบคนเขาแคปมาลงในกลุ่มกันแบบเอ้ยโอ้โหเปิดแบบตู้แดงแล้วออกแดงมาสองตัวเงี้ยคือผมแบบเอาจริงอิจฉาผมอยากจะพิมพ์ถามเลยนะครับว่าแบบเอ้ยมันมีจริงด้วยหรอมันมีโอกาสแดงออกในตู้นั้นแบบสอง สองตัวเลยเหรออะไรเงี้ยคือผมอยากรู้จริงๆนะผมก็ไปต่ออีก ดึงดึงไวๆหน่อย เฮ้ยเฮ้ยไวอยู่นะไวอยู่นะผู้ชมไวอยู่นะไวอยู่นะฮึบโหจานโอจานโอจานโอ้บอแมนแล้วมันบอแมนแล้วมันบอแมนแล้วไปต่อ เฮ้ยดึงช้ามันดึงช้า ฮึบโอ้โหสีฟ้า สีฟ้าอันบักไงเฮ้ย จี เอ็ม ปรับ rate ปะเนี่ยเมื่อตอนแบบทิ้งเที่ยงบ่ายๆผมยังเห็นคนก็พิมพ์ฮือฮากันใหญ่ว่ามันออกง่ายมากเลย rate ตู้เนี่ยทำไมผมไม่ออกเลยอะ ไวๆหน่อย มือดึงไวๆหน่อย โอ้โหฟ้า แล้วมันจะฟ้าอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหแย่แล้วว่ะตอนนี้เราแบบว่าโลที่แปดแล้วอะโลที่เก้า เก้ามาไวๆหน่อย โอ้โหการันตีเหรอ ผมถามจริงๆเถอะนะ เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว การันตีจริงๆเหรอโอ้ยอุ้ยเราลงแข่งเองนะถ้าเราไม่แข่งเราก็ไม่เจ็บนะ ผู้ชมผมไม่อยากมองแล้วนะผมไม่อยากมองแล้วผมไม่มองนะผมไม่มองผมไม่มอง ผมไม่มองเฮ้ย เอาแล้ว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 คริสคริสคริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์มาอยู่กับพี่เถอะนะไม่การันตีมันไม่การันตีถ้ามันไม่การันตีแล้วก็มาอยู่กับพี่เถอะนะ ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ออกตัวแรกเหรอถ้าไม่ออกตัวแรกแสดงว่าซ้ำปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันกลับมา โอ้ยไอ้สไป มึงมาทำไมวะน่าสไป โอ้จานโอ้จานโอ้โอ้โอ้ไม่เกณฑ์ขึ้น โอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันใช่เหรอวะเฮ้ยสไปเดี๋ยวนะโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผู้ชมคือไอ้ตู้เนี่ยโอกาสที่มันจะออกตัวที่มาการันตีอ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดมันออกแดงมาคือมันค่อนข้างการันตีว่าจะออก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะคือเมื่อกี้ผมหลุดออกจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ เฮ้ยเป็นไม่ได้บอมันเป็นไม่ได้บอแป๊บนึงนะผมเหลือกี่โลวะเนี่ยผมต้องเหลือไว้ห้าใบใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยสามารถเปิดได้อีกสี่ครั้งนะครับผมผมเปิดได้อีกสี่ครั้งถามจริงๆเถอะผมเปิดได้อีกสี่ครั้งสี่ครั้งเนี่ยผมว่ามาความรู้สึกผมมาสี่ครั้งเนี่ยมันไม่ทำให้ผมผิดหวังแน่นอน ช้าโคตรเลยข้ามไปเลยช้าโคตรเลยเหลือสามเฮ้ยคริสเอาจริงผมโคตรอยากได้เลยคริสแต่ถ้ามันไม่มานี่คือ ร้องเลยนะ เฮ้ย โอ้ช้ามากข้ามไปครับผมโอ้ยแล้วกูจะมาลงแข่งกับเขาทำไมเนี่ย ครั้งสุดท้ายครับผมครั้งสุดท้าย โอ้โหช้าขนาดนี้กูกดข้ามไปเลยโอ้โห คิดไม่มาคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ แล้วมันหลุด rate ออกไปออกสไปซ์ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้แล้วมันไปออกสไปซ์สไลเดอร์ได้ยังไง จาน โอ้ถ้าออกแบบหลุด rate ไปออกแดงบวกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันไปออกไอ้พวกโคทรงโคเซตอะไรพวกเนี้ยนี่ออกไอ้พวกเนี้ยผมแบบจะไม่ว่าสักคำเลยนะแล้วมาออกแบบสไปซ์อย่างเงี้ยคือถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละแต่ส่วนตัวผมคือผมอยากปั้นตัวอื่นไงเท่ากับว่าผมได้แค่แต้มเดียวใช่ไหม แต้มเดียวนะไม่รู้ว่าผมชนะหรือผมแพ้หรือยังไงผมไม่สนนะกูจะเอาคริสกูไปแล้วมา ไป โอเค ไอเรื่องการแข่งขันน่ะไม่รู้นะว่าใครคนอื่นเขาจะหลุด rate ได้ rate หรืออะไรยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าผมได้แต้มเดียวนะครับก็ไม่รู้ว่าชนะหรือแพ้ ส่วนอันนี้คือนอกรอบแล้วนะไอที่ผมเปิดนี่คือนอกรอบแล้วนะ นอกรอบแล้วนะ โอ้จาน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 จะไม่มาให้เจจริงๆหรอ เฮ้ยโอ้โหแม่งดึงช้าทุกรอบเลยดึงช้าทุกรอบเลยไปต่อ ฮึบ ข้ามไปเลยละกันโอ้โหโอ้โหชัดเจนว่ากูเกลือแล้วแหละดูทรงเนี่ย skip ไปอีกทีหนึ่งเลยครับผมด้วยความหัวร้อน เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มาเยอะเหมือนกันนะไอ้หน้ากากอีกาเนี่ยเป็น The Masked Singer มาหรือเปล่า โอ้โห ถ้าหลุด rate อีกรอบนึงคือผมไม่โอเคแล้วนะเอาจริงนะไม่โอเคแล้วนะโดนสำเนียงผมได้ผมไม่โอเคแล้วนะ ไม่มีจดหมายมาถึงผู้ปกครองอะไรนะ เรามีอีก เก้าพัน ครับผมผมน่าจะพอเปิดได้อีกอีกหนึ่งการันตีคริสเถอะคริสเถอะ ช้าอย่างนี้ข้ามไปเลยครับผมไม่สนครับข้ามข้ามไปเลยครับผมรับของขวัญจากห้องปกครองก่อนนะที่ส่งมาถึงที่บ้านได้มาอีกสองตั๋วครับผมไป เฮ้ยดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้แดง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  เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะผมไม่สนนะผมจะกด skip ตรงนี้เลยนะผมจะกด skip ตรงนี้เลยนะคริสคริสคริสแต่ไม่ถึงหรือเปล่าหรือจะเป็นตัวอื่น skip ไปเลย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นค่า เมื่อไม่ใหญ่ดี
ไอ้เหี้ยสปายมึงมาได้ยังไงเดียสองตัว โอ้ยเหี้ยหน้าแดงก่ำเลยกู มึงหลุดเลนมาได้ยังไงไอ้สไปายใช่หรือเปล่า ผมอาจจะฝันไป หรือผมได้มาแล้ววะ เมื่อกี้มันอาจจะเป็นภาพหลอกวิญญาณหลอนนะครับผมว่ามันเป็นสไปซ์แต่จริงๆคือผมอาจจะได้มาแล้วโอ้ภาพยังมืดอยู่เลยชิบหายเอ้ยยี่สไปซ์ออกมาสองตัวเลยเหรอถามจริงๆเถอะนะไม่สนอะไปต่อเลยแล้วกันครับผมไม่สนนะผมไม่สนครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ผู้ชมตู้มันยังไม่ถูก reset นี่เนี่ยเนี่ยดูดิ กูเปิดผิดตู้ปะเนี่ย เมื่อกี้เปิดผิดตู้ปะเนี่ย ไม่ผิดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้มันยังไม่ถูก reset ครับน้องๆ เฮ้ยตู้มันยังไม่ถูก reset ป่ะ
Oh my god.
ข้ามไปเลยครับไม่สนครับข้ามไปเลยครับอีกทีนึง ดึงไวๆอุ้ยขนลุกว่ะขนลุกว่ะ โอเคสีฟ้าอย่างนี้ก็ข้ามไปเลยละกันผมไม่สนนะ ผมกดสิบทีไปเลยผมไม่สนนะผมพูดตรงๆเพราะผมไม่สนนะมา ดึงไวครับดึงไวอย่างนี้คือแดงแน่คริสครับผมคริสครับคริสครับถ้าออกสไปซ์มาอีกตัวนี่คือคอนเทนต์นะคอนเทนต์เกินไปหรือเปล่า จี เอ็ม ครับผมอยากได้ตัวที่มันการันตีตัวที่มันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าตัวที่มันอยู่ไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั่นน่ะไม่เอาผมกด skip เลยนะผมไม่สนนะมา ไอ้เดียวโลนมาอีกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยถามจริงๆเดียวโลนมายังไง เดียวโลนมายังไงครับ โอ้โหคริส เอาจริงๆนะคือคลิปเนี่ยผมคิดว่ายังไงผมก็ได้เว้ยเพราะว่าผมแบบยังไงผมก็ได้แต่ขนลุกแล้วตอนเนี้ยใช่เหรอวะอีกสักทีไป เผื่อตาจะฝาดอีกสักทีไปโอ้กูชัดละชัดละชัดละ แบบนี้เรียกเกลือใช่หรือเปล่า อย่างนี้ชัดเลยนะ
Curious about your fate?
มาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะอีกสิบทีไปมาเดี๋ยววะ โอ้โหดึงยังช้าอยู่อ่ะดึงยังช้าอยู่อ่ะโอ้ my god เฮ้ยคริส ผิดตู้ปะเนี่ย ผิดตู้ด้วยโอ้ยโลกไปหมดแล้วตอนนี้โลกไปหมดแล้วน้องๆไม่ต้องสงสารผมครับผมถ้าน้องๆสงสารผมนะน้องๆกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างที่น้องๆกดได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วแบบเป็นการทำให้ผมมีตังค์นะครับเพื่อจะมา เปิดต่อเฮ้ยไม่มาจริงดิเฮ้ยช็อกเลยนะเอาจริงๆผมช็อกเลยนะคือผมแบบผมอึ้งกิมกี่ไปเลยอะตอนเนี้ยไม่มาสามตัวที่มาคือไม่ออกเลยอะคือเดลโลนอะ up level ไปเลยเนี่ย up level ไปเลยครับผมเลเวลสี่สิบหกไปแล้วเดลโลนชั้นแล้วก็อันนี้อะไรเสนอหน้าไป up level ไปโอ้ยขึ้นสองรอบเลย up ได้สองรอบเลยขนลุกเลย up level ให้พี่แกไปเลย โอ้เดลโลน god เดลโลนสี่สิบหกแล้วโอ้โห มันแมนบอ มันแมนบอนี่จาน up level เลยแล้วคริสนะคือเอาจริงนะคือผมไม่มีทั้งโคเซตแดงไม่มีทั้งคริสอ่ะการที่แบบมันลงดันลงอะไรแม่งโคตรลำบากเลยอ่ะซึ่งผมอยากได้สักตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาทำให้ชีวิตผมสบายมากขึ้นในการลงดันหรือว่าอะไรแต่แล้วดูสิ่งที่ผมได้ผมได้ไหม ไม่ได้ใช่ครับน้องมันไม่ได้ครับน้องๆฟังถูกแล้วครับว่าผมไม่ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเกม
Curious about your fate?
โอ้ my god ผมต้องทำยังไงต่อวะเนี่ยช็อกเลยไปไม่เป็นเลยโอเคครับผมสำหรับใครที่สงสารผมหรือว่าอยากให้ผมแบบมาเปิดต่อนะครับสนับสนุนผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง Maser คอมเมนต์บอกนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม โอ้ หมดเรี่ยวหมดแรงขัดขืน